สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา ไลฟ์สดนะครับต่อจากเมื่อวานนี้นะครับในหัวข้อเรื่องเครื่องดับนะครับว่า เราจะมีวิธีการตรวจเช็คได้ยังไงนะครับซึ่งคลิปตรงนี้นะครับเป็นคลิปตัวอย่างนะครับในการสอนซ่อมมือถือฮาร์ดแวร์ออนไลน์นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็คืออาจจะสอนมา รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นที่หกสิบเก้าและเจ็ดสิบนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับจะเปิดต้นเดือนนี้นะครับก็คาดว่าอาจจะประมาณสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็คือผมได้สอนไป ในหัวข้อการเช็ค ไอ ซี Power นะครับว่า สามารถที่จะใช้งานได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็คือจะเป็นการทบทวนในคลิปที่แล้วนะครับว่า ในส่วนของการตรวจสอบ ไอ ซี Power นะครับในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมันเป็นการตรวจสอบดูว่า ไฟไฟที่เข้ามานะครับหรือไฟทางเข้า ไฟทางเข้าที่เป็นที่เป็น ที่เป็นไฟบวกนะครับไฟจาก วี แบต เข้ามาสู่ ไอ ซี Power ตามตำแหน่งนะครับก็คือจะต้องเป็นสองทางเข้านั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันขาดไปเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหตุทำให้ ไอ ซี Power ไม่มีการทำงานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปในข้อที่สองก็คือนะครับ หนึ่งจุดสอง เป็นการตรวจสอบค่าไฟที่สวิตช์ on นะครับจะมีค่าไฟนะครับจะมีค่าไฟอยู่ที่ สองเกณฑ์มาตรฐานก็คือลบ ศูนย์จุดห้า โวลต์กับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับตามค่าที่วัดไปเมื่อวานนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันก็สามารถจะกลับกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับก็จะเป็นหัวข้อต่อไปก็คือในข้อ หนึ่งจุดสาม ในข้อ หนึ่งจุดสาม นี้นะครับก็คือจะเป็นการ เป็นการตรวจสอบการกินกระแสของ power supply นะครับ ซึ่ง ซึ่งช่างในปัจจุบันนะครับก็คือจะใช้จะใช้เกณฑ์ของ power supply นะครับ ที่ power supply ของเราเนี่ยจะมีช่อง แอมป์ อยู่นะครับว่าเวลาที่เราที่เรากด on นะครับกด on ไปแล้วเนี่ยมันกินกระแสเท่าไหร่ยังไงนะครับก็คือเป็นการทดสอบว่าเครื่องมันติดหรือว่ามันไม่ติดนะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยจริงๆมันมีเทคนิคเทคนิคของการของการเช็คนะครับโดยการกด on ต่างๆนะครับว่าเราจะมีวิธีการกด on ได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คือใครสนใจที่จะเรียนอสอนซ่อมมือถือนะครับเรียนซ่อมมือถือ ออนไลน์นะครับในแบบสอนสดนะครับผมจะรับสอนแค่รอบละห้าท่านเท่านั้นนะครับก็จะมีสองช่วงเวลานะครับมีรอบทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มและรอบสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับจะเริ่มในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับเป็นรุ่นที่หกสิบเก้าและเจ็ดสิบนะครับใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับก็ ค่าเรียนไม่แพงนะครับก็คือใช้เวลาเรียนวันละชั่วโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะครับเป็นเวลาสามสัปดาห์ด้วยกันนะครับสามสัปดาห์ จบหลักสูตรการสอนนะครับคุณสามารถจะเช็คอาการเสียเป็นได้ทุกรุ่นนะครับแนวทางการสอนของผมตรงนี้นะครับไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเช็ครุ่นไหนหรือว่ายังไงนะครับซึ่งแนวทางตรงนี้เราสามารถจะนำไปใช้ได้นะครับในทุกๆรุ่นนะครับจุดหลักที่สำคัญของการตรวจเช็คเครื่องเนี่ยก็คือเราต้องใช้มิเตอร์เป็นถ้าเราใช้มิเตอร์เป็นทุกอย่างก็คือจะง่ายไปหมดนะครับ ประกอบกับการเรียนรู้ลายวงจรหรือหลักเกณฑ์การทำงานของมือถือที่ถูกต้องนะครับเราจะทราบอาการเสียอย่างชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะได้ซ่อมกันตรงจุดนะครับ ในในคอร์สก็คือมุ่งเน้นให้ให้เราประกอบอาชีพได้นั่นเองนะครับก็คือ เราสามารถที่จะจะมีอาชีพนะครับเพิ่มขึ้นมาก็คืออาชีพซ่อมมือถือถ้าเราทำได้เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับการเรียนอของผมจะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คืออแบบสอนสดอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถจะไปเรียนในกลุ่มกลุ่มไลฟ์สดจบหลักสูตรนะครับก็เป็นลักษณะการไลฟ์สดแบบที่ผม กระทำอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งซึ่งที่ทุกท่านดูอยู่นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับจะมีคลิปการสอนนะครับตั้งแต่หัวข้อแรกของการเรียนนะครับจนกระทั่งจบหลักสูตรการสอนนะครับปัจจุบันจะเป็นหัวข้อที่สิบสองนะครับใครที่เข้าไปที่หลังก็สามารถจะย้อนไปดูในคลิปแรกนะครับแล้วก็ดู ต่อเนื่องกันไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็จนกระทั่งจบหลักสูตรการสอนนะครับคุณสามารถจะศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับก็จะดูตอนไหนก็ได้ว่างตอนไหนก็ดูตอนนั้นนะครับ ต่อไปนะครับในข้อ หนึ่งจุดสาม ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการตรวจสอบการกินกระแสของ power supply นะครับโดยการจ่ายไฟเข้าไปในเครื่องนะครับ ในการจ่ายไฟเข้าไปในบอร์ดมือถือนะครับก็คือ <coughs> เราจะต้องเราจะต้องจ่ายไฟที่ขั้วแบตนะครับแล้วที่สำคัญก็คือคุณจะต้องทำการกดสวิตช์ on สวิตช์ on ตรงนี้นะครับ <coughs> ในการกด on เนี่ยถ้าเรากด on ยาวก็คือถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ติดมันก็จะมีการกินกระแสขึ้นขึ้นแล้วก็ลงตกไปที่ศูนย์หลังจากที่เราปล่อยสวิตช์ on แต่ทีนี้ในการเช็คที่ถูกต้องแล้วเราไม่ได้กดแช่ยาวนะครับเพราะว่าการกดแช่ยาวก็คือเครื่องมันไม่ติดอยู่แล้วนะครับ โดยหลักเกณฑ์การเช็คของช่างทั่วไปนะครับเขาจะมีการกด on สั้นๆนะครับกด on สั้นๆก็คือให้เรากดไปทีเดียวกด on สั้นๆกึกนะครับ แล้วเราก็ไปตรวจสอบ <coughs> ที่ supply ของเราเนี่ย มันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นข้อพิสูจน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับในข้อ หนึ่งจุดสาม ให้เรากดสวิตช์ on สั้นๆนะครับ กด on สั้นๆ <coughs> ถ้าเกิดว่า supply กินแอมป์กินกระแสแอมป์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แสดงว่า ไอ ซี Power นะครับ ไอ ซี Power ของคุณนะครับทำงานแล้วนะครับอันนี้มันเป็นข้อพิสูจน์แบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันกินกระแสที่น้อยกว่านี้หรือว่ามันมากกว่านี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราเอาทีละหนึ่งหัวข้อก่อนนะครับในการกด on สั้นๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเช็คคลิกนะครับเช็คคลิกก็คือเพื่อตรวจสอบการกินกระแสว่า ในกรณีที่ที่กด on สั้นๆไปแล้ว จุดหลักของหัวใจของการเช็ค ไอ ซี Power ไม่ได้ไม่ใช่การกด on ยาวนะครับเป็นการกด on สั้นเท่านั้นนะครับ ในข้อนี้มันเป็นการตรวจสอบ power โดยตรงว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับว่ามันมีการกินกระแสไฟเกิน หรือว่ากินกระแสไม่ถึงอันนี้มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าอะไรเสียได้บ้างนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ on สั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็น supply ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะมีจุดทศนิยมค่อนข้างเยอะอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือมีตัวเลขหลักๆเนี่ยประมาณสี่หลัก อันนี้คือเป็นแอมป์ของ power supply ที่เป็นเป็นในระบบตัวเลขนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นเป็นอนาล็อกที่ที่เป็นที่เป็นที่เป็นรุ่นที่ มีมานานแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือแต่ว่าใครใช้รุ่นนี้ก็คือหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สองขีดเล็กๆนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ขึ้นมาห้าขีดแล้วก็ตกศูนย์นะครับ ในข้อนี้จะต้องมีข้อแม้ว่าเวลาที่เราปล่อยสวิตช์ on จะต้องตกศูนย์เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ตกศูนย์เนี่ยก็คืออาการเปลี่ยนละไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ ซี power ใช้ได้หรือว่ายังไงนะครับทีนี้มันเป็นการเช็คทีละขั้นตอนนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่ ไอ ซี power ผ่านนะครับ คุณจะอาจจะได้ค่าค่าแอมที่เท่านี้นะครับ เวลาที่เราที่เราจ่ายไฟเข้าไปแล้วเราก็กด on สั้นๆนะครับ การกินกระแสของแอมก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ในการกดเนี่ยคุณกดครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะวัดผลได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในการกดตรงนี้นะครับ คุณอาจจะใช้อาอาจจะใช้การกดเนี่ยสักประมาณสัก สี่ห้า ครั้งก็ได้นะครับสมมติว่าเรากด on สั้นๆนะครับ ถ้าสวิตช์ on สั้นๆ ถ้าเกิดว่า มีการกินกระแส ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็แสดงว่า ไอ ซี Power นะครับสามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกดสวิตช์ on นะครับ ปรากฏว่า ตัวนี้ไม่มีการกินกระแสแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สวิตช์ on เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของซ็อกเก็ตหรือสายแพรนะครับ โดยหลักเกณฑ์การทำงานของสวิตช์ on เนี่ยให้เราใช้ใช้แหนบแตะกาวข้างหนึ่งนะครับ แตะไปที่กาวด้านหนึ่ง แล้วคุณก็ไล่ไปที่ลายสวิตช์ ต่างๆนะครับ จะมีขาหนึ่งที่เป็นลายเปิดเครื่องนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราตรงกับขาที่เปิดเครื่องแล้วเนี่ยกระแสแอมจะมีการกินขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่า แอมไม่สามารถหรือว่าเครื่องไม่ที่ที่ไม่สามารถจะเปิดติดได้นะครับ ก็คือจะไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวของแอมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบนะครับว่า แต่ละเครื่องเนี่ยมันมีการกินแอมเท่าไหร่ เวลาที่เราเวลาที่เรากดสวิตช์ on นะครับเข้าไปนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับกดสวิตช์ on สั้นๆนะครับคุณจะเห็นว่ากระแสแอมเนี่ยมันขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วมันก็ตกศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้คุณจะเห็นว่าเวลากด on ปุ๊บนะครับ กระแสเนี่ยมันค้างอยู่เห็นไหมครับว่ามันไม่ตกศูนย์ ซึ่งในข้อนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ผมบอกในตอนนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้เรากด on สั้นๆทีเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็กระแสแอมจะตกที่ศูนย์ถ้าเกิดว่าแอมขึ้นมาที่ ศู นย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็แสดงว่า ไอ ซี Power ผ่าน คุณก็ไม่ต้องไปไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ ไอ ซี Power แล้วนะครับ ต่อไป ในข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ก็คือให้เรากด on เหมือนเดิม กดว่ากระแสกระแสนะครับ กินไม่ถึงนะครับออยู่ในเกณฑ์ ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ อันนี้แสดงว่า ไอ ซี Power ไม่ทำงานครับ ไอ ซี Power ไม่ทำงาน เพราะว่าในหัวข้อนี้จะเป็นการเช็ค ไอ ซี Power นั่นเองนะครับ ในการกด on สั้นๆ ถ้าเกิดว่ากระแสแอมป์ไม่ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ แสดงว่า ไอ ซี Power ไม่ทำงาน คำว่าไม่ทำงานในที่นี้นะครับ ก็คืออคุณจะต้องไปตรวจสอบในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ดูก่อนว่า เอ๊ะ กระแสไฟทางเข้าเนี่ยมันมา สอง ด้านหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามา สอง ด้านแล้วนะครับ คุณไปตรวจสอบไฟที่สวิตช์ว่าเป็นค่าเป็นค่า มาตรฐานที่ผมบอกไปหรือเปล่าครับ มี สอง ข้อก็คือลบ ศูนย์จุดห้า โวลต์กับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ปรากฏว่า เราไปตรวจสอบ สอง ข้อแล้ว ปรากฏว่ามันผ่าน มันผ่านทั้ง สอง ข้อเลย ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มีไฟทางเข้า สอง ทาง ไฟที่สวิตช์ on มา หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ อันนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเวลาที่เรากด on สั้นๆไปปุ๊บ กินกระแสแอมป์ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ในกรณีนี้นะครับ ให้คุณซ่อม ไอ ซี Power ได้เลยนะครับ ในการ ในการซ่อม ไอ ซี Power นะครับ ก็คือจะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเครื่องตัวนี้โดนอะไรมาตกน้ำมาตกพื้นมาขา ไอ ซี เดาะหรือแตกหักไปก็เป็นเหตุทำให้ตัวมันไม่ทำงาน หรือตัว ไอ ซี Power มันเสียมันก็ไม่ทำงานนะครับ วิธีการซ่อมก็คืออในขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่กินกระแสไม่ถึงนะครับ คุณไปตรวจเช็ค หนึ่งจุดหนึ่ง ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง ผ่านแล้วนะครับ พอไปตรวจสอบการกินกระแสแล้วมันกินน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ในการวัดผลนะครับ อย่าลืมนะครับว่า <coughs> คุณจะกด สวิตช์ on สั้นๆ ครั้งเดียววัดผลไม่ได้ครับ คุณจะต้องไปทดสอบการกดสวิตช์ on สั้นๆเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ก็คือ ห้า ครั้ง ห้า ครั้งก็คือ คุณกด on ไปแล้วปุ๊บปรากฏว่าในครั้งที่ หนึ่ง ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วตก ศูนย์ คุณกดไปครั้งที่สองขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วตก ศูนย์ พอคุณกดไปครั้งที่ สามปุ๊บมันไปขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วตก ศูนย์ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นในการกด on สั้นเนี่ยก็คือบางทีเราสั้นมากสั้นน้อยสั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องสั้นให้เป็นจังหวะการทำงานนะครับ เหมือนกับเราคลิกเมาส์คลิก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 กดกดไปนิดเดียวพอ เราไม่ต้องไปกดแช่ยาวๆ บางทีถ้ายาวไปก็อาจจะกินกระแสมากกว่านี้ เราก็จะพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ให้เราให้เราวัดผลจาก หนึ่งใน ห้า ครั้งนะครับที่เราที่เรากดสวิตช์ on สั้นๆ ถ้า หนึ่งใน ห้า ครั้งเนี่ยมันมีมันมีเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หก ก็แสดงว่า ไอ ซี Power ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่ถึง ในกรณีที่ไม่ถึงตรงนี้นะครับ คุณจะต้องไปตรวจสอบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง โดยการวัดกระแสไฟทางเข้านะครับว่า มันมันผ่านเกณฑ์สองทางเข้าหรือเปล่านะครับแล้วแล้วก็คุณก็ต้องไปตรวจสอบค่าไฟที่สวิตช์ on ดูก่อนว่าเราได้ค่าไฟที่สวิตช์ on ตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ที่ผมบอกไปหรือเปล่านะครับลบ ศูนย์จุดห้า โวลต์ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายไฟไป สี่จุดห้า โวลต์ลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ย คำว่าลบ ศูนย์จุดห้า ในที่นี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับค่าความต้านทานของตัว R ตัวนี้นะครับว่าเท่าไหร่ที่มันอยู่ที่ลายสวิตช์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นค่าความต้านทานที่ที่ ที่ไม่เท่ากันนะครับของแต่ละรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นค่าไฟที่ออกมาที่ลายสวิตช์ก็คือจะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือผมให้เกณฑ์ตั้งแต่ลบ ศูนย์จุดห้า นะครับก็คือหมายความว่าคุณจะได้ สี่จุดศูนย์ ก็ได้ครับ สี่จุดหนึ่ง ก็ได้ สี่จุดสอง ก็ได้ สี่จุดสาม ก็ได้ สี่จุดสี่ ก็ได้หรือ สี่จุดห้า ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจ่ายไฟไป สี่ โวลต์คุณก็ต้องลบไปอีก ศูนย์จุดห้า ก็เท่ากับ สามจุดห้า ถึง สี่ โวลต์คุณได้ค่าเท่าไหร่อยู่ในเกณฑ์นี้ก็ถือว่าใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเกณฑ์ของการวัดไฟที่สวิตช์ on นะครับ เมื่อเมื่อคุณตรวจสอบดูแล้วสองทางนี้ผ่านถ้าเกิดว่า ทางเข้ามันมาทางเดียว คุณจะไปซ่อม ไอ ซี Power ก็ไม่ได้ครับคุณจะต้องไปหาไฟทางเข้าอีกอีกส่วนหนึ่งว่ามันเข้าส่วนไหนของตัว ไอ ซี ที่ตัว C ตำแหน่งไหนของเครื่องนะครับ คุณจะต้องไปหาข้อมูลจากเครื่องที่ใช้ได้หรือคุณอาจจะต้องไปดูลายวงจรว่า มีไฟทางเข้าจาก วี แบต ที่เข้าสู่ ไอ ซี Power กี่กี่ด้านของตัว ไอ ซี นะครับถ้าเกิดว่ามันเข้าสองด้านแต่ปรากฏว่าคุณวัดได้แค่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งไม่เข้ามาก็เป็นเหตุทำให้การกินกระแส จากการคลิกกด on สั้นๆนะครับก็คือไม่มีการกินกระแสถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็คือเป็นเหตุทำให้ ไอ ซี Power ไม่ทำงานสาเหตุก็คือไฟทางเข้าขาดไปเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปต่อลายไฟ วี แบต เพื่อจะไปหาตำแหน่งทางเข้าอีกทางหนึ่ง เท่านี้เอง เครื่องก็จะติดขึ้นมาโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งซ่อมนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้จุดจุดเสียของมันอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าถ้าเราเช็คได้ทั้งสองตำแหน่งสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุณก็ต้องซ่อม ไอ ซี Power ในการซ่อมเนี่ยคุณอาจจะต้องยก ไอ ซี Power ขึ้นมาแล้วก็มาทำขา ไอ ซี ใหม่นะครับแล้วคุณก็วางกลับไปที่เดิม จุดหลักหรือสาเหตุของการเสียนะครับขึ้นอยู่กับว่าเครื่องตัวนี้นะครับ โดนอะไรมาตกพื้นมา คำว่าตกพื้นมาเนี่ย <coughs> ขา ไอ ซี ที่ที่มันอยู่ อยู่ที่ใต้ ไอ ซี Power นะครับ <coughs> เวลาที่เรายกขึ้นมาเวลาที่เรายกขึ้นมาเนี่ย ไอ ซี Power ก็จะมีขา ไอ ซี ต่างๆนะครับซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือขาของ ไอ ซี Power นะครับสมมุติว่ามันมีการหลุดออกไปหรือว่ามีการขาเดาะหรือแตกหักออกไปในบางส่วนนะครับก็จะเป็นเหตุทำให้ ไอ ซี ตัวนี้ไม่มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับด้วยหลักเกณฑ์การซ่อมมือถือแล้วเนี่ยก็คือ เขาก็จะมีชุดแผ่นเพจแผ่นเพจที่สามารถสร้างขา ไอ ซี มีตะกั่วเหลวนะครับ ในการสร้างขาตัว ไอ ซี ใหม่ขึ้นมาเมื่อคุณยกขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ของเก่าให้เรียบร้อยนะครับก็คือโดยการ ใช้ลวดซับตะกั่ว ดูดพื้นผิวที่ตัวของของตัว ไอ ซี Power ออกไปนะครับให้เป็นผิวเรียบนะครับให้มันเสมอกันส่วนที่ตัว ไอ ซี เนี่ยคุณจะต้องทำขาใหม่ขึ้นมาแล้วคุณจะต้องนำวางกลับไปที่เดิมแล้วที่สำคัญก็คือในตัว ไอ ซี ทุกตัวนะครับจะมีจุด mark คุณจะเห็นว่าตัวนี้มีจุด mark เล็กๆอยู่นะครับ คุณจะต้องนำจุด mark ให้ตรงตามตำแหน่งนะครับ ซึ่งข้อควรระวัง <coughs> ข้อควรข้อควรระวังของ ไอ ซี Power นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มันไม่เสียแต่ปรากฏว่าคุณลืมว่าจุด mark เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเวลาที่เรายกมาแล้วปรากฏว่าเราลืมตำแหน่งนะครับก็แนะนำให้ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะยก ไอ ซี ขึ้นมาแล้วคุณก็ไปตรวจสอบในรูปที่คุณถ่ายเอาไว้เนี่ยว่าการวางตำแหน่งมันมันถูกต้องหรือเปล่าถ้าคุณวางกลับด้านเมื่อไหร่นะครับคุณจ่ายไฟเข้าไปตอนไหน ไอ ซี Power ของคุณจะพังทันทีนะครับอันนี้ผมขอเตือนไว้นะครับว่าบางท่านก็คือไม่รอบคอบในการทำในการซ่อมมือถือจะต้องทุกขั้นตอนมีความละเอียดทุกขั้นตอนนะครับมีความใจเย็นที่จะต้องอทำในส่วนนั้นๆนะครับคุณจะไปใจร้อนทำก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเป่าตัว ไอ ซี ปรากฏว่าเผลอไปทำตัว R เล็กๆหลุดออกไปสักตัวหนึ่งอันนี้เกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับเครื่องจะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าตัว R เนี่ยมันอยู่ที่เส้นวงจรซึ่งมีความสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำตัว C ที่เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับตัวสีน้ำตาลที่มันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้หลุดออกไปอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าจะทำให้ลายวงจรไม่ขาดนะครับก็คือในการวางตำแหน่งของอุปกรณ์เล็กๆเนี่ยมันมันการวางตำแหน่งมันต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะครับว่า ตัว C ทำงานอะไรนะครับทำงานยังไงตัว R ทำงานแบบไหนนะครับคุณจะต้องรู้นะครับเป็นตัวต้านทานในรูปแบบไหนการวางตำแหน่งของลายวงจรจะวางยังไง ในส่วนของการเรียนการสอนตรงนี้นะครับผมจะสอนทั้งหมดนะครับทั้งหมด ใน <coughs> ในส่วนของของตัวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ตลอดจนกระทั่งตัวใหญ่ๆมีการทำงานยังไงบ้างนะครับถึงแม้ว่าเรารู้ว่า ไอ ซี Power เนี่ยมันคือตัวจ่ายไฟแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีการทำงานอยู่หลายอย่างที่ตัว ไอ ซี Power นะครับในบางรุ่นมันก็จะรวมถึง Audio ไอ ซี ด้วยนะครับว่ามันคืออะไรกันนะครับเอ๊ะ Power กับ Audio มันไปรวมกันได้ยังไงอ่าอันนี้เราจะต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องเวลาที่เราซ่อมอาการเสียเนี่ยมันก็จะเสียไปตามจุดภายนอกต่างๆนะครับจุดสุดท้ายที่มันเกิดปัญหาก็คือที่ตัว ไอ ซี นะครับ อ่าอันนี้เป็นการเป็นการกด on กด on สั้นๆในกรณีที่กินกระแสไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับก็แปลว่า ไอ ซี Power ไม่มีการทำงานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ในการในการที่เรามานั่งเรียนนะครับผมบอกได้เลยว่าเราสามารถที่จะเป็นช่างได้นะครับต่อขอให้เราตั้งใจ มีมีหลายคนนะครับที่บอกว่ามาอยากจะมาเรียนตัวต่อตัวครับก็คือมาจับมือสอนเลยอันนี้คุณผมตอบได้เลยนะครับว่าคุณไม่ต้องมานะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณมาคิดว่ามานั่งให้จับมือสอนเนี่ยคุณไม่มีวันที่จะเป็นได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ยืนด้วยตัวเองอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับว่า ต่อให้ต่อให้คุณไปนั่งเรียนที่ไหนคุณก็จะไม่ได้ครับ ในส่วนที่เราจะได้เนี่ยก็คือหนึ่งจะต้องมีความตั้งใจจริงในการที่เราจะลงมือทำในส่วนตรงนี้นะครับ คุณนำคุณคุณนำแนวทางของผมเนี่ยไปปฏิบัติพร้อมกับเอาอุปกรณ์เครื่องมือมาทำการตรวจสอบตามที่ผมสอนไปในทุกๆข้อเนี่ยคุณจะได้เองนะครับแล้วก็ประกอบกับความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะทำในส่วนนี้นะครับการที่เราเป็นช่างที่ที่เก่งได้นะครับก็คือเราต้องแสวงหาความรู้นะครับ โดยโดยที่คนที่ไม่รู้เลยนะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากการก้าวก้าวบันไดขั้นที่หนึ่ง สอง สามไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บคุณไปนั่งเรียนยก ซี พี ยู เลยนะครับทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมรับประกันได้ว่าคุณจะซ่อมเครื่องไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ถึงหลักเกณฑ์การทำงานที่ถูกต้องคุณก็เช็คยังไม่เป็นว่ามันเสียหรือเปล่าอยู่ๆก็จะไปยกมันเลยก็ไม่ได้นะครับซึ่ง ซี พี ยู เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องนะครับถามว่ามีโอกาสเสียได้ไหมครับก็ได้ครับแต่ตราบใดถ้าเครื่องยังคงติดอยู่นะครับโอกาสที่ ซี พี ยู จะเสียมันก็จะมีน้อยกว่ากว่าเครื่องที่มันไม่ติดหรือว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นในการเช็คการกินกระแสตรงนี้ก็จะเป็นข้อบ่งชี้ให้ได้ว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเกิดการเสียซึ่งในหัวข้อของผมเนี่ยตามเมื่อวานที่ผมบอกไปนะครับก็คือเป็นการเช็ค ไอ ซี Power เสียหรือเปล่าเช็ค ไอ ซี Charge ว่าเสียหรือไม่เช็ค ซี พี ยู ว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่า ไอ ซี Flash เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นหรือว่ามันเกิดข้อมูลสูญหายในส่วนไหนบ้างแล้วอาการที่แสดงผลออกมายังจุดภายนอกมันคืออะไรนะครับ ซึ่งซึ่งในหัวข้อนี้ก็เราจะต้องอาศัยความเข้าใจในการปฏิบัติในทุกๆขั้นตอนนะครับ คลิปที่ผมมานำเสนอตรงนี้นะครับก็คือเป็นแค่ตัวอย่างตัวอย่างของการสอนแค่นั้นเองนะครับถ้าเราได้มานั่งเรียนมานั่งเรียนเนี่ยในการเรียนผมจะให้คุณเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการเตรียมนะไม่มีอะไรมากครับในส่วนในส่วนของการตรวจเช็คเครื่องก็คือมี power supply เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการของการเรียนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจะต้องสอนวิธีการวัดไฟนะครับว่าวันนี้คุณจะต้องมาทำการวัดไฟรอบๆ ไอ ซี Power คุณนำบอร์ดมือถือขึ้นมา โดยที่บอร์ดมือถือของเราเนี่ยจะต้องมีการถอดซิงค์ฝาครอบออกนะครับให้เห็นตัว ไอ ซี คุณจ่ายไฟเข้าไปจ่ายไฟแบบไหนนะครับมาปรับมิเตอร์ไปย่านไหนวิธีการวัดทำยังไงอันนี้ผมให้คุณทำในในขณะที่มานั่งเรียนเลยนะครับก็คือทุกคนจะต้องทำเหมือนกันพร้อมกันคุณวัดไฟได้กี่ทางเข้า ลองบอกมาคุณนำเครื่องเสียมาทำการทดสอบเลยครับเราจะผมจะวิเคราะห์ให้คุณว่า ตัวที่คุณนำมาเรียนเนี่ยอะไรมันเสียคุณสามารถจะจะตอบได้ด้วยตนเองนะครับหลังจากที่ผมสอนในในหัวข้อนี้จบไปแล้วเนี่ยเราจะจะมีการวิเคราะห์ได้ถูกต้องว่าอ๋อตัวนี้ ไอ ซี ชาร์จเสียตัวนี้ ซี พี ยู เสียตัวนี้ ไอ ซี Power ไม่ทำงาน เราสามารถจะมีคำตอบให้เรานะครับ โดยที่เราเราจะไม่มืดมนในการซ่อมนะครับบางคนเนี่ยเจอเครื่องดับมาผมรับประกันได้ว่า คนที่เป็นช่างมือใหม่ทำยังไงครับมาถึงปุ๊บคุณเสียบสายชาร์จเลยครับว่าเอ๊ะเครื่องมันติดหรือเปล่านะครับเมื่อเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บคุณทำยังไงครับคุณก็ไปใช้ตัว test ชาร์จ test ชาร์จที่ก้นชาร์จว่ามันกินแอมป์เท่าไหร่ อ่าอันนี้มันไม่ใช่คำตอบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่ไม่ติด วงจรการชาร์จจะไม่ทำงานนะครับวงจรการชาร์จไม่ทำงานซึ่งซึ่งคุณก็ ในในในตัว test ชาร์จไม่ได้ตอบเราว่าอะไรเสียที่มันไม่สามารถจะใช้งานได้ตัวนี้ติดตัวนี้ไม่ติดนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำตอบที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในคำตอบที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือในการในการที่เราจะรู้ว่าเครื่องติดหรือไม่ติดนะครับคุณจะต้องใช้ power supply เนี่ย ใส่เข้าไปที่ตัวขั้วแบตแล้วคุณก็ลอง on เครื่องดูว่าเครื่องมันติดหรือว่ามันไม่ติดอันนั้นคือคำตอบที่ชัดเจนว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นการตรวจสอบโดยวิธีหนึ่งนะครับต่อไปต่อไปข้อ หนึ่งจุดห้า ครับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบการกินกระแสเหมือนเดิมครับโดยการกด on สั้นๆเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่า ในข้อนี้นะครับก็มีความแปลกจากข้อหนึ่งจากข้อสาม หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดสี่ ก็คือ จะกินแอมป์นะครับสูงนะครับสูงนะครับ สูงกว่า ก็คือสูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ขึ้นไปนะครับขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่นผมกด on สั้นๆปุ๊บปรากฏว่าแอมป์ตรงนี้นะครับกินกระแสไปที่ ศูนย์จุด หนึ่งเก้า แล้วก็ตกศูนย์ลงมานะครับแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องตกที่ศูนย์ด้วยนะครับตกที่ศูนย์ ไม่ใช่กินกระแสค้างนะครับการกินกระแสค้างก็เดี๋ยวมีในหัวข้อต่อไปอีกนะครับว่ากินกระแสค้างมันเกิดจากอะไรเสียนะครับ การกินกระแสของ supply เนี่ยมันมีเยอะนะครับว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ การกินกระแสสูงนะครับก็คือจะมีการเสียอยู่ทั้งหมดสามกรณีด้วยกันนะครับ สามกรณีในที่นี้คืออะไรครับกรณีที่หนึ่งก็คือเกิดจากจุดเชื่อมต่อภายนอกที่ต่อกับ ซี พี ยู เกิดการช็อตนะครับอันนี้หมายความว่าไงครับจุดเชื่อมต่อภายนอกเนี่ยคืออะไรครับ ในเมนบอร์ดที่ผมถืออยู่นะครับจุดเชื่อมต่อภายนอกไม่มีตอนนี้ผมถอดออกหมดแล้วนะครับจุดเชื่อมต่อภายนอกที่มันไปไปเกี่ยวเนื่องกับ ซี พี ยู เนี่ยอันนี้ก็คือเราต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะครับว่า มีอะไรบ้างอย่างเช่นก้นชาร์จนะครับ ก็คือกล้องนะครับ อะไรต่างๆที่มันไปไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ซี พี ยู นะครับตัวสแกนต่างๆอะไรพวกนี้นะครับคุณต้องถอดออกให้หมดเขาเรียกว่าทำการลอยบอร์ดลอยบอร์ดในที่นี้ก็คือคุณจะต้องถอดอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนออกให้หมดนะครับเหลือแต่บอร์ดเปล่าๆเหลือแต่บอร์ดอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าการลอยบอร์ดเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็คือจุดเชื่อมต่อภายนอกที่ต่อกับ ซี พี ยู เนี่ยเราถอดทิ้งไปหมดเลยนะครับแล้วคุณก็มามาจ่าย power supply เข้าไปแล้วก็โดยการใช้เปิดเครื่องนะครับคุณอาจจะใช้แหนบเปิดนะครับการการเปิดเครื่องก็คือแตะกาวข้างหนึ่งแล้วคุณก็ไปแตะที่ขั้วสวิตช์นะครับ ที่ลายที่ลายบวกตัวที่มีกระแสไฟที่ตัวสวิตช์นั่นนะครับก็คือลายเปิดเครื่องอคุณแตะใช้แหนบแตะแตะที่ลงกาวด้านหนึ่งแล้วคุณก็ไปแตะที่ขั้วสวิตช์มีเป็นซ็อกเก็ตกี่ขาหรือสี่ขาห้าขาคุณก็ต้องแตะไปทีละขาเมื่อแตะไปแล้วคุณก็ต้องไปสังเกตว่าขาไหนที่มันขึ้นแอมป์หรือว่าเราใช้วิธีการวัดไฟที่ลายสวิตช์ก็ได้ว่า จุดไหนที่มีกระแสไฟมาจุดนั้นก็คือลายเปิดเครื่องนะครับคุณก็เอาไปลงกาวเข้าแค่นี้เครื่องก็ก็แอมป์ก็เกิดการกินขึ้นมานะครับ ในข้อหนึ่งก็คือให้ทำการลอยบอร์ดปรากฏว่าเราทำการลอยบอร์ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับปรากฏว่ามัน มันมันก็ยังเป็นกระแสเท่าเดิมนะครับกด on ไปแล้วกด on สั้นๆไปแล้วนะครับกินกระแส ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วตกศูนย์อันนี้มันแปลว่าเกินจาก ศูนย์จุดศูนย์หก ขึ้นไปนะครับ แสดงว่าในข้อนี้ไม่ใช่ครับคุณลอยบอร์ดไปแล้วไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณลอยบอร์ดไปแล้ว เครื่องมันกินกระแสต่ำลงแล้วก็ติดขึ้นมานะครับก็แสดงว่า ตัวที่เราถอดออกไปตัวใดตัวหนึ่งมันเกิดการเสียหรือเกิดการช็อตที่ตัวมันเองนะครับอย่างเช่นตัวสแกนช็อตอย่างนี้นะครับ คุณถอดออกปุ๊บเครื่องติดเลยอันนี้ก็มีด้วยนะครับกล้องช็อตคุณถอดกล้องออกแล้วเครื่องติดเลยก็มีนะครับแต่ถ้าเราไม่ถอดเรากด on สั้นๆแล้วมันกินกระแสที่สูงกว่าเพราะว่าเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ทำให้กินกระแสเยอะนะครับเวลาที่มันเกิดการช็อตขึ้นมาที่ตัวมันเองนะครับ ต่อไปข้อที่สองกรณีที่สองก็คือเกิดจาก ไอ ซี Power นะครับกินไฟเกินนะครับ กินไฟเกิน ไอ ซี Power กินไฟเกินมันหมายความว่าไงครับก็คือหมายความว่า หมายความว่าเวลาที่เรากด on สั้นๆไปแล้วเนี่ย กระแสไฟมันจะมากกว่าปกตินะครับแทนที่มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ปรากฏว่ามันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองสี่ แล้วตกศูนย์นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่ากินกระแสไฟที่เกินกว่าค่าปกตินั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหตุทำให้ ไอ ซี Power มันเสียนะครับมีโอกาสที่จะเสียสำหรับการกินกระแสไฟเกินซึ่งในหัวข้อนี้ ยังไม่ใช่คำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอ๊ะเราจะเช็คได้หรือเปล่าว่ามันกินกระแสไฟเกินที่ ไอ ซี Power นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับต่อไปข้อที่สามก็คือเกิดจาก ไอ ซี ชาร์จเสียครับ ไอ ซี ชาร์จเสียนะครับ อ่ามีคำตอบอ่ามีคำตอบอยู่สองข้อด้วยกันเราไม่รู้หรอกครับว่าเป็นที่ ไอ ซี ไอ ซี Power กินกระแสไฟเกินหรือว่า ไอ ซี ชาร์จเสีย ไอ ซี ชาร์จเสียก็เป็นเหตุทำให้กินกระแสไฟเกินได้เช่นกันเพราะว่ามันช็อตที่ตัวมันเองนะครับก็คือเวลาที่เรากด on ไปปุ๊บนะครับกระแสแอมป์มันก็จะสูงกว่าค่าปกตินะครับที่เป็นการเช็คคลิกนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนะครับช่างส่วนใหญ่ที่เขาเช็คกันอพอกด on สั้นๆปุ๊บกินกระแสไฟสูงเมื่อไหร่ปุ๊บเขาเปลี่ยน ไอ ซี ชาร์จทันทีเลยครับแต่ผลปรากฏว่าไม่ใช่ครับมันเป็น ไอ ซี Power กินไฟอันนี้เราก็เช็คไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ขั้นตอนที่ถูกต้องในการตรวจเช็คนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหัวข้อต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการเช็คว่า ไอ ซี Power เสียหรือว่า ไอ ซี ชาร์จเสียกันแน่นะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่เป็นจุดที่ว่าคุณสามารถจะตรวจสอบ ไอ ซี Power ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเสียหรือเปล่านะครับจากการวัดไฟที่จุดไหนนะครับก็คือขอให้ติดตามกันไปนะครับอันนี้ก็คือวันคลิปนี้ผมขอฝากไว้ได้แค่ข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปไลฟ์สดในกลุ่มไลฟ์สด จบหลักสูตรต่อนะครับก็อันนี้อันนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มไลฟ์สดจบหลักสูตรนะครับก็คือหมายความว่าในกลุ่มนี้นะครับผมสร้างขึ้นมาโดยการสอนแบบไลฟ์สดในลักษณะที่ผมสอนให้คุณอยู่ในตอนนี้นะครับก็ ในการสอนเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูในตอนไลฟ์สดนะครับหลังจากไลฟ์จบแล้วในวันนี้นะครับก็คือคลิปยังคงอยู่ในกลุ่มตลอดไปนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับคุณสามารถจะย้อนกลับไปดูในหัวข้อที่หนึ่ง สอง สามไล่มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงล่าสุดนะครับได้ ตลอดเวลาคุณจะดูตอนไหนก็ได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนสดกับผมนะครับคุณก็อาศัยวิธีการดูคลิปไปนะครับแล้วก็ทำตามแล้วก็ปฏิบัติตามไปด้วยนะครับซึ่งเป็นการสอนละเอียดทุกขั้นตอนตั้งแต่หัวข้อแรกนะครับเปรียบเสมือนการเรียนสดเช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนในกลุ่มนี้นะครับผมจะเก็บค่าสมาชิกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับคุณสามารถจะอยู่ได้ตลอดไปนะครับผมก็จะมีคลิปมานำเสนอให้ตลอดนะครับว่า มีอาการอะไรบ้างนะครับเป็นอาการที่ที่เราอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะครับในการในการที่เรามาเช็คอาการเสียนอกเหนือจากหลักสูตรการสอนหรือว่าการเปลี่ยน เปลี่ยนหรือเปลี่ยนจอไปแล้วนะครับเป็นค่าปกติอาการเช็ควัดไฟอะไรต่างๆพวกนี้มาหมดแล้วนะครับแต่ว่ามีอาการอะไรอีกที่มันนอกเหนือรายการจากนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับค่าสมาชิกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับชื่อกลุ่มนะครับสอนซ่อมมือถือฮาร์ดแวร์ไลฟ์สดจบหลักสูตรนะครับอันนี้ขอฝากไว้นะครับให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ที่ที่หน้าโพสต์นี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมในวันนี้นะครับสวัสดีครับ